โอเคค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็กลับมาอยู่กับเติมสุดท้ายเติมที่ห้าค่ะ เกมใหม่อัปเดตใหม่ของค่าย พี จี รีบเล่นกันเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมนะสำหรับเกมเกมนี้นะ Rio Fantasia นี่ค่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะแตกกันไหมนะ เดี๋ยวลองดูค่ะ เดี๋ยวมาลองดูฟีเจอร์กันนะคะ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะจ๊ะจุก วันนี้เล่นไปสี่เกมแตกอยู่เกมเดียวคุณผู้ชมเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายและเกมที่ห้านะคะ เติมมาที่ทุน สามพัน นะคุณผู้ชมนะเติมมาที่ทุน สามพัน นะคะคุณผู้ชมมาจัดต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมเอ้ยมา ทุน สามพัน สิบเอ็ด สามสิบ ไล่ไปก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมนะไล่ไปเรื่อยๆเมื่อยก็พักเข้าไม่รักก็พอแฮะไม่ใช่ วันเกิดฉันปีนี้อุ้ยฟีเจอร์มีคูณห้าคูณยี่สิบอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟีเจอร์ดี อุ้ย อ๋อมันคือการ respin อุ้ยได้คูณห้านะก็ถือว่าดีอยู่นะคุณผู้ชมถือว่าฟีเจอร์ดีอยู่เลยนะ ถือว่าฟีเจอร์ดีนี่ฮะคุณผู้ชม เอาเลิศคุณผู้ชมเลิศ เฮ้ย ฟีเจอร์ดีนะคะสำหรับเกมใหม่เกมนี้นะคะคุณผู้ชมนะขอให้เธอกลับมาได้ไหมกลับมาได้บอบอเนาะ น้องบออยากอยู่ผู้เดียววสัน มาอีกแล้วนะคะฟีเจอร์ ฟีเจอร์มาอีกแล้วขอคูณยี่สิบสักทีดิฮะ ต้องกีตาร์นะลายเดียวกัน โอ้โหหมุนสามที โอ้ยหมุนอีกที โอ้ยตายแล้วทำยังไงได้คูณยี่สิบคุณผู้ชม อุ้ยฟีเจอร์เกมนี้คือเท่ากับเป็นการ respin นะคะฟรีเกมไม่มี scatter ไม่มีนะคะแต่ว่ามีการ respin ให้ถือว่าโอเคนะถ้าติดไว้คือการ respin นะคะคุณผู้ชมต้องติดแถวกลางเท่านั้นนะ ได้ก็ดีฟรีก็เบิ้ลมายากอยู่นะเกมออกใหม่นะคะคุณผู้ชมรีบเข้าไปเล่นกันเลยนะคะน้ำเล่นอยู่ที่แมกมานะคะคุณผู้ชม จัดต่อไม่รอแล้วค่ะคุณผู้ชมมา จังใดแน่สาว จังไรก็บ่รู้เดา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 จังใดก็บ่รู้เดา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  อุ้ย คูณสองไปดิมาบเขาให้คุณผู้ชมมา ติดวายยังไงก็รอดนะคะ ติดวายยังไงก็รอดนะจ๊ะคุณผู้ชม มาดิ มาดิ ขออะไรสวยๆนะคะคุณพี่เติมมาสามพัน นี่คูณสองมาอือใส่น้ำหน่อยนิดหน่อยก็เอาแล้ว แรนดอมมาอย่างนี้ เรียบร้อยเลยค่ะคุณผู้ชมต้องเป็นห้าคูณคูณยี่สิบขึ้นข้างบนนะคะแถวกลางนะ ฟีเจอร์มันก็เลิศอยู่นะ มันก็ไม่ได้แย่เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วถ้ามันเป็นวายเต็มจอล่ะ มันจะมีอยู่ไหมอ่ะทุกคนคิดว่ามีไหม ลองดูค่ะไม่แตกเติมแรกเติมที่สองพรุ่งนี้ต้องมาซ้ำต่ออีกทีแล้วนะ คูณสองอีกแล้วหาราก มันต้องเป็นห้าคูณสิบแถวกลางนะคะ มาใจถึงพึ่งได้คุณผู้ชมไปกันต่อ บวกหนึ่งเท่าแล้วนะคะ ท่านได้เห็นฟีเจอร์งามๆอยู่ไปต่อเลย น้ำไปบวกเกมใหม่มาเว้ยคุณผู้ชมไปติดตามรับชมคลิปได้ที่ช่องสมทรง ST สามนะคะเกมในค่ายแพ็กมาติกเพย์นะคะ เป็นเกมใหม่นะอุ้ยมาแล้วห้าคูณสิบห้าคูณยี่ห้าคูณยี่ โอ้ไม่ขึ้นอีก อะไรก็ได้ ให้ฉันทำอะไรก็ได้ หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เอาได้อยู่คุณผู้ชมมา มา ไปกันต่อวัดใจที่เบ็ดร้อยนะฮะ ขึ้นมา แปดพัน แล้วจ้า เดี๋ยวน้ำจะทำคอนเทนต์นะ วันพรุ่งนี้รอติดตามกันได้เลยนะ ว่าน้ำจะทำคอนเทนต์อะไรนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวมีจัดกิจกรรมให้แน่นอนนะจ๊ะ ติดมา ติดมา ติด อุ้ย ยุบเข้าไปเฮ็ดหยังวะสั่น สิยุบเข้าไปเฮ็ดหยังวะสั่น ทำไมหูฟังเปลี่ยนไป เสียงมันเปลี่ยนไปหรือยังไงวะ งง อ่ะ ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชม โดด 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 อ่ะ โอ้ย เสียงเกมน้ำเป็นอะไรวะ เอาดีๆ เอาอีกแหละ เอาอีกแหละ เฮ้ย ฮัลโหล ไปวัดใจค่ะ เบ็ดสองร้อยก็มา เนาะเนาะเนาะติดติดโดดได้ได้จริงติดติดเบ็ดสองร้อยให้ดูดิอ่ะอ่ะอ่ะโอ้โหยุบไปเฉย ยุบไปเฉยค่ะคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยสองหมื่นกูสองสี่หมื่นอุ้ยเกมใหม่เกมใหม่สับโดดไปดิสี่หมื่น ช็อตวัดใจเลยคุณผู้ชม ช็อตวัดใจเลยคุณผู้ชม สี่หมื่นค่ะคุณผู้ชมช็อตวัดใจนะน้ำขอไปต่อแล้วกัน เพื่อจะได้จังห้าหมื่นวันนี้เอาพรุ่งนี้จัดทุนให้เลยคุณผู้ชม เอาหน่อยเอาหน่อยอีกหกพันถึงห้าหมื่นจัดจวดไปเลยแม่ อู้บอจะโดดโดดดีรู้แล้วว่า ว่าเกมฟีเจอร์นี้เป็นยังไง ติดไวมีอยู่จริงนะคะคุณผู้ชมติดไวมีอยู่จริงนะคะ โอ้คูณสองมาอีกเออสวยอยู่คุณผู้ชม มับเขาให้ โอ้ยขาดอีกนิดเดียวคุณผู้ชมน้ำจะจบสวยอยู่แล้ว ขออีกสามพันนะทำไม่ได้ห้าหมื่น พันสองเรียบร้อยดีค่ะคุณผู้ชม พันสองเรียบร้อยดีค่ะคุณผู้ชม มา อีกสักหน่อยเลิกละคุณผู้ชมไม่อยากให้หลุดไปกว่านี้นะอย่างน้อยได้สามหมื่นเจ็ดก็เอาแล้วว่ากู เกมใหม่มาดีเสมอนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ไม่มีคูณพันให้ด้วยและมีคูณสองให้ด้วยดอกนี้ ไปไหลไป let's go ติดโดดโดดโดดรอบสุดท้ายโดดมา อุ้ยทำ ทำไมไม่โดดทำไมไม่โดดงงมากแม่ นิดเดียวจะโดดให้อยู่แล้ว เอาละค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเกมเกมนี้นะคะเป็นเกมอัปเดตใหม่ของค่าย พี จี นะคะคุณผู้ชมบวก สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ โอ้วันนี้หัวจะปวดกับมาจองสองสาวถ้ำแล้วก็เกมคาเคนเวอร์ชันเมกะเวไม่แตกสามเกมนะคะแตกสองเกมไม่แตกสามเกมถือว่าคุ้มไหมคุ้มเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะจริงๆก็คุ้มเลยค่ะสำหรับตอนนี้น้ำเล่นอยู่ที่แมกมานะคะใครที่อยากเล่นตามหรืออยากเข้ากลุ่มสมทรงแฟมิลี่พูดคุยกันนะคะคุณผู้ชมกดดูด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ขอตัวนอนไปนอนก่อนนะคะพรุ่งนี้จะจัดกิจกรรมให้แน่นอนนะคะคุณผู้ชมฝันดีราตรีสวัสดิ์จุ๊บจุ๊บ